ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงพบเกษตรกรนะครับ ช่วงนี้ผมและอาจารย์ณัชพงศ์ยังอยู่ที่อำเภอกระบุรี
ครับผม กระบุรีจังหวัดระนอง
นะครับจังหวัดระนองเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ยังยืนกันอยู่ใต้
ใช่
สายฝน
ใต้สายฝนเนี่ยครับวันนี้มากับความนะชุ่มฉ่ำนะครับเย็นชุ่มฉ่ำ
นะครับและ ครับและผู้ที่ยืนอยู่กับ
ครับ
เรานั้นนะครับก็คือ เรียกว่าโกเบง
ครับ
นะครับอ่ะขออนุญาตให้โกเบงแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับผม
ครับ ผม โกเบง
ชื่อจริงชื่ออะไรครับผม
จีรยุทธ์ลิ่มศิลาครับ
หนึ่งยุทธศิลา
อ๋อ
ครับ
เป็นคนระนองหรือคน
เป็นคนระนองพื้นที่นี้โดยกำเนิด
ครับ โอ้โดยกำเนิดเลยนะครับนะเป็นนักธุรกิจด้วยนะครับ
ครับครับผม ครับ ก็ทำหลายอย่างครับทำหลายอย่างแต่ตอนนี้ก็หันมาดูแลสวนเพราะ
โอ้ทำหลายอย่างครับนะ ครับ ครับ
มันเยอะ
ครับ
เห็นว่าทำการเกษตรไว้เยอะ
ครับ
ครับ
เราเป็นแบบเยอะนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเดี๋ยวถามก่อนถ้างั้น
ครับ
ครับ
โกเบงทำทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับ
100 กว่าไร่
โอ้โห100 กว่าไร่นี่เป็นยางพาราหรือเป็น
ยางอย่างเดียวครับ
ยางอย่างเดียว
ครับเฉพาะแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ
ยังเดียว
แปลงนี้แปลงเดียวนะ
อ๋อเฉพาะไปนี่ นะครับ
ครับ
โอ้โหแล้วมีเวลาทำเลยนะ100 กว่าไร่เนี่ย
ก็ อาศัยผู้จัดการ
อ๋อมีลูก
ลูกน้อง
ครับ
น้องช่วย
ครับลูกน้อง
ครับก็คือมีคนในช่วยทำ
ครับ
ครับ
ก็คือให้คนงานได้ดูแลนะครับในสวนนะเราเป็นคนลงทุน
ครับ ครับ ครับครับ ลงทุนครับ
นะครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นไงตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยหมายถึงว่าเริ่มปลูกเลยหรือมาซื้อเขาต่ออย่างสวนนี่ครับ
สวนนี้ผมซื้อแล้วมาสร้าง
อ๋อ
อ๋อซื้อครับ
ซื้อแล้วมาสร้างแล้วก็จะซื้อต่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 อให้มันต่อกันไปเรื่อยแล้วก็
ครับ คือเขาปลูกไว้ได้กี่ปีที่เรามาซื้อต่อนะครับ
อ๋อ
แปลงนี้เพิ่งปลูก
ครับ
เมื่อก่อนผมปลูกพืชอื่นอยู่
อ๋อ
แล้วแปลงข้างหลังก็ซื้อต่อแล้วก็ปลูกยางไปตลอดเลย
ครับ
ครับผม
ก็ไปเป็น1 2 3ลูกเขาแหละ
ครับตอนนี้เริ่มกรีดได้แล้ว
อืม
ก็บางแปลงก็กรีดมาเกือบ20 ปีแล้ว
อ๋อครับ
โอ้โห
ครับ
ผมมีหลายรุ่น
ก็หลายรุ่นครับ
อ๋อมีหลายรุ่นนะครับ
ครับ
อืม
เหมือนแปลงนี้นี่ ยังไม่ตัดได้ไม่หมด
ครับ
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยเห็นว่าคือหนึ่งเนี่ยนะเหตุผลที่ว่าเนี่ยทำไงถึงไม่สนใจหันมาใช้ซิลิคอนไฟ70ครับผม
คือผมค้นพบ
ครับ
ในเว็บไซต์
ครับ
อ๋อ
แล้วเสร็จ
อ๋อเปิดเว็บไซต์ดูแล้วเจอมา
ครับเปิดดูพอเปิดดูเสร็จที่นี่ก็ทำให้สงสัย
ครับ
ครับ
ก็ไปอ่าน
ครับ
รายละเอียดหมดเลย
ครับ
ครับ
แล้วเสร็จที่นี่ก็เอามาลองใช้ดูก่อน
ครับผม
อืม
ขั้นแรกที่ผมใช้นะ
ครับ
ผมจะใช้กับต้นมะม่วงต้นเดียวกับผม
ครับผม
อ่าฮะ
มาเหมือนมันเป็นมะเร็งไง
ครับ ไม่ว่าอะไรเปลือกมันตาย
<laughs>
มัน แมงมันกินหมดเลยทั้งต้นเลย
โอ้แมงกินทั้งหมดนะครับเปลือกมันไปเนี่ยนะครับ
ครับทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยแล้วเสร็จที่ผมเอามาใส่รอบแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่ามันหาย
ครับ
ครับ
พอมันหายปั๊บมานั่งวิเคราะห์พอนั่งวิเคราะห์ปั๊บทีนี้เอามาแก้ปัญหากับยางหน้าตาย
อ่าฮะ ครับ
อ๋อครับ
7 วันรู้เรื่องเปลือกนิ่ม
ยาง
อ๋อครับ
7 วัน
ที่ว่าหน้ายางตายเนี่ยนะ
นี่ฝนตกแบบนี้เอาแบบนี้นะ7
ครับ
วันรู้เรื่อง
เขาใส่ยังไงครับใส่ไง
ผมใส่ผมถ้ายางผมใหญ่แล้วผมใส่หวานที่อกเลยผมจะใส่หมดเลยผมจะใส่แบบไม่ประหยัดปุ๋ย
คือรอบบริเวณลำต้นเนี่ยนะ
พอดีมาได้ซิลิคอนผมบอกลอง
ครับ
แล้วมันหายแล้วลูกน้องยกให้เป็นแปลงเบอร์1
ครับ
อืม
เปลือกหนาและนิ่ม
แล้วตอนนี้กรีดน้ำยางได้อยู่
ครับ
กรีดอยู่
โอ
ตอนนี้ยังกรี้ดยางอยู่เลยนะ
นี่อายุขัยมันหมดแล้วนะ 30เนี่
30 กว่าปี
ไม่
ยนะครับ
ที่ผมซื้อนะ
โอ้ครับผม
ครับ
ที่ผมซื้อแปลงนี้ที่ผมซื้อถ้าถามอ่ะ
ครับ
ผมหลุดแล้วอะ
ครับผม
เงินที่ผมซื้อ
ที่ลงทุนไปอ่ะ
อ๋อที่ลงทุนไป
หลุดแล้วก็ได้ซิลิคอนเนี่ย
กำไรแล้วตอนนี้โอ
ได้ซิลิคอนมาโอ้โห
้ครับ
โอ้ลุง
และทราบว่าโกเบงเนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยที่ใช้ซิลิคอนที่ชุมพรที่ระนองเนี่ย
เจ้าแรกเลยจะทั้งชุมพรทั้งระนองเลย
ครับ
เมื่อ3 ปีที่ผ่านมา
เจ้าแรกครับ เจ้าแรกเลย
และมีการแนะนำให้คนอื่นเพื่อนฝูงในแวดวงการเกษตรใช้
ใช้กันเยอะใช้กันเยอะแหละผมยอมรับว่าสายผมนี่ใช้กันเยอะ
ครับ
ผมลงไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับ
ผมลงทีเป็นร้อยร้อยตันนะ
100 ตันเลย
ร้อยตัน
เป็นร้อยตัน
โอ้แล้วลงทุนไปเนี่ยคืนทุนเนี่ยภายในแบบกี่ปีครับ
คืนทุนเกี่ยวกับตัวไหนครับ
ครับตัวเนี่ยตัวยางที่เราซื้อมาเลยฮะแล้วก็ใช้ซิลิคอนไปเนี่ยนะ
เอาแบบนี้ตัวซิลิคอนนะ
ก็ครับ ครับ
ครับ
ตัวซิลิคอนนะ แหมนี่ฝนมันตกถ้าอยากจะอธิบายรายละเอียดผมอยากจะให้อธิบายในร่ม
ครับ
เสน่ห์ของระนอง
ครับ
ครับ
ฝนแปดแดดสี่
ครับ
ต้องอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
เอาแบบนี้นะ
นะครับของแท้นะครับของแท้
ครับ
ถ้าเอาของแท้
ครับ
ครับ
สมมุติว่า
ครับ
เราตัดได้
ครับ
ครับ
50แผ่น
ครับผม
ครับผม
พอใส่ซิลิคอน
ครับ
ให้หลังจาก7วันเปลือกนิ่ม15วันน้ำยางเริ่มข้นเริ่มดีขึ้นถ้า 1เดือนนะโอเคถ้าใส่ไปเรื่อยๆปั๊บน้ำยางมันจะครึ่งต่อครึ่ง50แผ่นก็มา100แผ่น
ครับ ครับ โอ
โอ้โห
แต่น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นนะ
้ครับ
น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเ
หลักจะเพิ่มขึ้นนั่น
คือความเข้มข้นของน้ำยางน้ำยางจะดีขึ้นคุณภาพน้ำยางจะดีขึ้น
พิ่ม เพิ่ม เพิ่ม 100%
ครับ แล้วต้นก็สมบูรณ์ขึ้น
สมบูรณ์ขึ้น
ครับแล้วอายุก็
อายุการกรีดจะยืดอายุออกไปอีก
ยืดครับยืดขึ้นอีก
คือพูดง่ายๆหน้ายางไปดูหน้ายางที่มันตัดใหม่เนี่ยธรรมดาก็จะทายางนะทายา
ครับ ใช่ ครับทายา
อ่า
ใช่ไหมทายาเขาก็
เพื่อป้องกันเชื้อรา
ผมไม่ทา
ครับ
ยานี่ก็ทาเพื่ออะไร
อ๋อ
เพื่อไม่มันเกิดเชื้อราหน้ายางตายอะไรต่ออะไร
ครับ
ไม่
<coughs> ครับแต่ผมไม่ทาปีนี้ไม่ทาเลย
น่าอยากเชื้อนะครับ ครับ
ครับ
ปีนี้ไม่ทา
มันมีภูมิต้านทาน
ม
มีแข็งแรงป้องกันนะ
ี
โดยใช้ซิลิคอนนี่เองไม่
ฮะ
ซิลิคอน
ต้องไปใช้ยาทา
ไม่ต้องให้ดูเลยของผมดูของจริงเลย้ดูของจริงกันเลยไม่ต้องไปนั่นแหละดูเลยถ่ายแล้วก็ดูฝนตกดูได้เลยนะเปลือกแตกนั่นก็ดูข้างหลังนะเปลือกแตก
ครับโอ ครับ นี่นะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้คือต้นทุนก็ลดลง
มันลดเลยเอาเราเอาส่วนที่เกินแล้วกันนะมันเป็นค่าปุ๋ยก็หลุดแล้ว
ครับเอา โอ
ใช่ไหม
้ ครับ
ใช่
นี่ส่วนที่เกินเนี่ยคือส่วนที่เกินเนี่ยเกินนะเราได้50แผ่น
ครับ
ครับ
พอไปได้100แผ่นเราส่วนที่เกินนั่นแหละเป็นค่าใช้จ่ายค่าปุ๋ยค่าอะไร
อ๋อครับ
งวดเดียวหลุด
ครับ ครับโอ้
ครับ
คืออย่างนี้กันแหละนะครับผมอยากให้โกเบงเนี่ยนะฝากผู้ชมทางบ้านนะครับตอนนี้นะคือโกเบงเนี่ยเป็นผู้แทนจำหน่ายในภาคใต้แต่เพียงผู้เดียวแต่ตอนนี้นะครับในชุมพรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ชุมพร
ครับ
ในแถวชุมพรระนองนะภาค
ใช่
ครับ
ใต้ทั้งหมดเนี่ยนะครับฝากไปเลยนะครับผู้ชมทางบ้านตอนนี้ท่านใดสนใจแล้วอยากจะนะลองใช้ซิลิคอนไฟเนี่ยนะให้ติดต่อมาทางโกเบงเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มั่นใจเอาไปใส่เนี่ยฝนตกแบบนี้
ครับ ครับ
ครับ
7วันรู้เรื่อง
ครับ
7 วันเห็นผล
เจ็ดแนว
7 วันเปลือกนิ่ม
โอ้
หลังจากนั้นจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะท่อส่งน้ำยางอะไรต่ออะไรมันจะสมบูรณ์
ครับ ครับ
ครับ
พอสมบูรณ์แล้วก็ลูกน้องจะตัดเปลือกบางไม่ต้องเปลือกหนา
ครับ ครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใส่เปลือกมันหนาเราก็ไปว่าลูกน้องว่าตัดไม่ดีไปตัดเปลือกหนามั่งอะไรต่ออะไรมั่ง
อ่าฮะ กรีดลึกลงไป
แต่พอเราใส่ลิคอนเราเดินมีดนิดนิดนิดน้ำยางก็ไหลตามนะนี่คือความสมบูรณ์
ครับผม
3 ปีผมไม่เคยใส่ตัวอื่นนะที่พูดตรงๆ
ครับผม
แต่ผม
ใช้มา3 ปีแล้ว
3 ปีเต็มเลยจะเกินเนี่ยเข้าปีที่4แล้วเนี่ย
ครับ
ครับผม
สมที่เป็นเจ้าแรกในจังหวัดชุมพร
ครับ
นะครับก็ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ในละแวกของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนอง
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าประจวบคีรีขันธ์
ได้ทั้งนั้น
ตอนใต้นะครับหรือว่าสุราษฎร์ตอนบน
ได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้น
นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่โกเบง
ครับ
ครับเบอร์อะไรครับบอกเบอร์ไปเลยครับผม
ครับ
089 724
ครับ
ครับ
0607ถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ซิลิคอนถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรต่ออะไร
ครับ ครับ
โทรมาถามได้เลย
ผมผ่านมาหมดแล้ว
ครับ
ทั่วประเทศก็โทรมาได้
โทร แล้วถ้าไม่เข้าใจคุณไม่กล้าใส่มาโทรมาหาผม
ยินดีให้คำปรึกษานะ
ครับ
โทรมาหา
ครับให้คำแนะนำ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กับโกเบง
ครับ เข้ามา ครับกลางสายฝน
นะครับเรา <laughs> ท่ามกลางสายฝน
<laughs> ที่อากาศชุ่มฉ่ำนะครับวันนี้
และน้องก็เป็นแบบนี้นะครับก็จะไปดูกันว่ายางพาราของโกเบงนั้นนะครับที่ว่าซื้อไว้ตอนอายุยางเยอะๆ
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับแล้วว่า แทนที่ว่าจะคนอื่นเขาโค่นทิ้งอ่ะ
ครับ
ทิ้ง
แต่ของโกเบงบอกยังไม่โค่น
ครับ
นะครับลองเอาสารเพิ่มประสิทธิภาพซิลิคอนไฟมาใส่
ใช่
นะครับแล้วก็ผลก็ออกมาอย่างที่เห็นเดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชมครับ
เราไปดูต้นยางกันนะ 30 ปีนะฮะ
ครับ ครับ
30 ปีจากเขาเรียกว่าอายุนะครับยางทั่วๆไปเนี่ยเขาหมดอายุแล้วนะครับ
30
ฮะ
นะครับ
กว่านะฮะของผมอ่ะ
30 กว่าปี
35ได้
ครับ
35 ปี
35 ปีเนี่ยเขาตัดต้นยางไปทำเฟอร์นิเจอร์แล้วนะ
นี่เขาตัดไปทำไอ้เฟอร์นิเจอร์กันหมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ก็เบรกบอกว่ายังเดี๋ยวลองเอาซิลิคอนไฟ70มาใส่ดู
ครับ
นะครับ
ครับนี่แหละเราไปดูกันนะครับว่าเนี่ยต้นยาง30
ครับอ่ะ
ปีนะไปใส่ซิลิคอนไฟแล้วเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร
ครับ ครับครับอ่ะเราไปดูกัน
นะครับเราไปดูครับ
ครับ
เนี่ยเนื้อแท้เลยเนี่ยไอ้นี่ทิ้งไว้เถอะแกะแล้วดูแหละถ้าเป็นใส่ปุ๋ยตัวอื่นบางทีน้ำยางไหลนะแกะแบบนี้แต่ตัวนี้มันทิ้งเปลือกให้เลยไง คือมันทิ้งเลยแหละเหมือนไอ้ถ้าเป็นงูก็เหมือนมันลอกคราบมานี่มันลอกใส่ตัวใหม่ขึ้นมา
อ๋อ เหมือนงูลอกคราบแล้ว ใช่ใช่
และเนื้อไม่ขึ้นตะปุ่มตะป่ำด้วยนะนี่ขึ้นมาเรียบเลยดูนี่ ดูได้เลยนี่ขึ้นใหม่ไม่มีตายตอนนี้อาจารย์เดินผ่านสวนนั้นมาอาจารย์ยังเห็นเลยนะหน้าเนียนหมดแล้ว
ใช่หน้าดำ
ไม่ขึ้นนะนี่ขึ้นนะ นี่ดูได้ทุกต้นเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ยาง โอ้โหนี่ยางดี
ชอบไหม ไวมากเลยเนี่ยดู ไวมากเลยนี่แก้ปัญหาได้ตัวนี้
แค่ฤดูกาลเดียวนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ
ตัวนี้มันตายไปหมดแล้วมันเป็นเนื้อไม้แต่เนื้อใหม่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันขึ้นเร็วขนาดนี้
อ๋อนี่แสดงตรงนี้ก็กรีดไปหมดแล้ว
มันเป็นเนื้อไม้หมดเลยเมื่อก่อนที่ว่าในลักษณะ
ตอนที่ซื้อมา
เพราะว่าตายนี่ไงมันเป็นเนื้อเนียนตายเนี่ย
นี่เลยนี่ มันหายไปหมดแล้ว มันหายไปหมดแล้วดู เนี่ยเพิ่งเข้ามาดูรอบนี้อีกแล้วมันหายจริงไงนี่เมื่อก่อนนะมันทำไมมันไวแบบนี้ดูเนื้อไม้ขึ้น
เก็บหลายเทปเลย
มันดีแบบไหนผมถือว่าผมคุ้มค่าแล้วกับพวกนี้หายหมดไปดูได้เลยหายหมด ให้ดูได้เลยหายหมด ประเทศไทยเลยบางคนหน้าแห้งหน้าตายไม่รู้แก้ปัญหายังไง
ที่เอาเรื่องกรีดยางด้วยนะ เรื่องกรีดยาง